MRI คืออะไรใช้เวลานานไหม MRI MRI ก็คือการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาใช้ในการสร้างภาพทางการแพทย์นะคะ เพื่อให้เห็นโครงสร้างของอวัยวะของมนุษย์ และก็รอยโรคต่างๆ เพื่อให้แพทย์เนี่ยสามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างถูกต้องและตรงจุด MRI ใช้เวลาในการตรวจนานไหม MRI ของเรานะเป็นแบบ open นะคะ เราใช้เวลาในการตรวจต่อในกระดูกสันหลังต่อส่วนเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีต่อต่อส่วนนะคะ โดยเวลาคนไข้เข้าไปนอนเนี่ยของเราเนี่ยมันจะเป็นอุโมงค์แบบเปิดด้านข้างคนไข้จะรู้สึกไม่อึดอัดนอนสบาย แล้วก็เหมาะกับคนไข้ที่กลัวที่แคบมากๆ
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.